มาอยู่กับผม PK Channel และเรามาอยู่กับเว็บ Like Share ซึ่งวันนี้ผมจะมาอัปเดตสถานะว่าถอนได้อยู่หรือไม่ ก่อนที่เราจะไปอัปเดตสถานะการถอนนะครับ คือในกลุ่มผมอยู่ในกลุ่มของ อ่าผมขอไม่เอ่ยนามกลุ่มแล้วกัน ผมจะบอกอย่างนี้ว่าเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วมีข่าวกันว่าเว็บนี้จะบินตามพี่ใหญ่อย่าง YouTube ไปนะครับ อ่า ผมก็เลยสงสัยว่ามันจะบินไปจริงหรือไม่ ผมก็ลองเข้ามาทำลองเข้ามาทำทุกวันทุกวันทุกวันอยู่ จนสะสมถึงห้าร้อยบาทแล้ว อ่าทีนี้นะครับ ผมกำลังจะถอนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วประมาณวันศุกร์นี่ครับ แต่ทีนี้ติดตรงที่อัปเดตระบบครับ อ่า มันอัปเดตระบบถอนไม่ได้ครับ และทีนี้ ระบบมาเปิดวันอาทิตย์ครับ แต่วันอาทิตย์ถอนไม่ได้เหมือนกันครับ เป็นเว็บนี้จะห้ามถอนวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับ อ่า ถ้าสายฟรีห้ามถอนวันห้ามถอนวันเสาร์กับวันอาทิตย์ แต่สายเติมถอนได้ แต่มีการอัปเดตมาใหม่ ทั้งสายฟรีแล้วก็สายลงทุน ไม่สามารถถอนได้ในวันหยุดนะครับ อ่า แล้วทีนี้ ผมก็แปลกใจแล้วว่าพออัปเดตมาปุ๊บ ห้าร้อย ไม่สามารถถอนได้แล้วนะครับ ซึ่งสามารถถอนได้แค่ร้อยเดียว และก็ครั้งเดียวต่อหนึ่งบัญชี มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าแปลกใจนะครับ สำหรับผมว่านะ ผมมองว่าเว็บนี้ใกล้จะบินเต็มที่แล้วครับ เขามีการอัปเดต วี ไอ พี เข้ามา ให้เราสนใจไปสมัครกับเขา วี ไอ พี นั้นได้รับสิทธิประโยชน์จากการเชิญครับ อ่า ถ้ามีคนอัปเดตเป็น วี ไอ พี หนึ่ง วี ไอ พี สอง ก็จะได้ค่าเปอร์เซ็นต์การเชิญมากขึ้น ผมมองว่าการตลาดอย่างนี้นะว่า เขาจะดึงลูกค้ามาทีเดียว คนที่อยู่หัว หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นแม่ทีม จะได้เปรียบสุดนะครับ ส่วนลูกทีมอย่างเราๆเนี่ยที่เพิ่งมารู้ข่าวอย่างเงี้ย เสียเปรียบแน่นอนครับ ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งไปเติมอะไรทั้งสิ้น อย่าลงทุนแม้แต่นิดเดียวเลยครับ เพราะนี่ อ่ะ อย่างการถอนนะครับ ผมถอนไปเนี่ย ผมถอนไปสามวันละ สามวันกับอีกกี่ชั่วโมงเนี่ย อืม กับอีกสิบ ประมาณครึ่ง ครึ่งวันได้แล้วอ่ะ สามวันกับอีกครึ่งวันอ่ะ จะสี่วันแล้วอ่ะ ยังไม่เข้านะครับ ซึ่งเว็บนี้เขากำหนดมาว่า ศูนย์ถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมง การถอน ศูนย์ถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงการถอน ตอนนี้เกินแล้วครับ ผมจะรอดูพรุ่งนี้ว่าถอนได้ไหม ถ้าถอนไม่ได้ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่าไม่ควรลงทุนต่อแล้วพรุ่งนี้ในเวลาพรุ่งนี้นะครับ แต่ถ้าได้ผมจะมาแนะนำว่าควรลงทุนไปทิศทางไหนดี ควรจะลงเท่าไหร่ดี ควรจะลงยังไงดี อ่า ควรตัดสินใจยังไงดี ครับผม ซึ่งตอนนี้ก็ อืม มันยังถอนไม่ได้นะ ผมก็บอกอะไรไม่ได้มากกว่านี้นะ เอาล่ะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ